ครับก็วันนี้ผมก็จะพามาติดตั้งเจ้า บลูทูธ Cardo นะครับ packtalkbold นะครับ ตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนแทนเจ้า Sena สามสิบ เค นะครับ นี่ก็ใช้มาได้นานแล้วนะครับอันนี้ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดเจ้าบลูทูธ Sena ออกก่อน ต่อไปก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็เตรียมพวกฐานอะไรไว้แล้ว ของ Cardo ก่อนอื่นต้องมาถอดตัวฐานตัวนี้ออกก่อนนะครับ ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ครับ ข้างในจะเป็นหกเหลี่ยมเนาะ นี่ครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหม สภาพหมวกก็จะเยินหน่อยนะ เพราะว่าก็ใช้มานานละ อันนี้จะเป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ เข้าไปเลย เป็นฐานแบบหนีบนะครับ อันนี้ นี่ครับ ออกมาแล้วเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ สองตัว นี่ผมก็จะทำความสะอาดแล้วก็โพสต์ปล่อยขายนะครับอันนี้ แล้วก็ถอดนวมออก นี่ครับก็จะเป็นสายที่เราเก็บไว้เนาะ พวกนวมต่างๆนะ นี่ก็ดึง ค่อยๆจับตัวดอกลำโพงมานะครับ เพราะว่าถ้าดึงสายเลยก็เดี๋ยว สายขาดจะงานเข้าเอา นี่นะครับ โอ้ สภาพลำโพงก็ ขาดแล้วนะครับดู นี่ครับ ก็เอาสายที่เราซ่อนไว้ออกมา อันนี้ก็ต้องดึง นี่ครับ ออกมาเป็นเซตเลย อันนี้ข้างหน้าจะเป็นไมโครโฟนแบบอ่อนนะครับ นี่ดึงออกมาเลยนะครับ อ่า ออกมาละ โอ้ สภาพเยินมากเลยหมวกผม แล้วก็ลำโพงอีกอันหนึ่ง ฝั่งนี้ นี่ครับ ยกออกมาเลยนะครับ ออกมาให้หมด โอเค เดี๋ยวให้ดูเซตเก่าก่อนนะครับ เป็นของ Sena ก็ประมาณนี้นะครับ จะมีฐานที่เป็นเหมือนอลูมิเนียม น่าจะอลูมิเนียมนะครับอันนี้คล้ายๆพวก อะไหล่รถนะครับ พวกเนี้ย เหมือนพวกเสื้อสูบอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นไมค์อ่อนนะครับ แล้วก็ลำโพงสองตัว โอเค ออกไปเรียบร้อย ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งลำโพง JBL กันแล้วครับ นี่เป็นของ Cardo นะครับ คราวนี้ ก่อนอื่นก็เอาของ Sena ออกก่อน เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องมาดูนะครับ เฮ้ยมันจะจัดสายไงวะ ยัดเข้าไปเลย โอ้ใหญ่เหมือนกันนะลำโพงนะครับ ใหญ่กว่าตัว Sena อีกมั้งเนี่ย นี่ครับ เทียบกันเลย โอ้โห ก็ใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอ้โห ได้สักที ยัดตั้งนาน แล้วก็เดี๋ยวมาไล่เก็บสายใหม่นะครับ ก็เออเออเออไว้ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ยัดเข้าไปเลย ไหนลองต่อดูก่อนนะ โอ้โห สายยาวจัดอะ อาจจะต้องหาที่ซ่อนข้างหลังอีกผมว่า มาซ่อนตรงนี้อืม ยัดเข้าไปเลยนะครับ อ่า น่าจะได้อยู่นะ สายมันยาวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ยัดเข้าไปเลยบ่อ่ะ น่าจะได้แล้ว อ่า โอ้โห เฮ้ย ก็สวยดีนะครับ อืม ดูแบบ เห็นไหม ตัวฐานมันจะไม่โผล่มาเหมือน Sena นะครับ มันจะหนีบเข้าไปรับกับหมวกเลยนะครับ อันนี้ก็ โอเค ต่อไปก็เป็นในส่วนของการใส่ตัวไมโครโฟนนะครับ แบบอ่อนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะเก็บไว้ตรงไหน อาจจะไว้ข้างหน้าเนาะ ยัดยัดเข้าไปได้ไหม นี่ยัดเข้าไปตรงนี้ได้ไหม เออ ผมว่าได้นะ จุดตำแหน่งเดิมเลยที่เคยใส่ของ Sena นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้โอเค ก็เก็บสายอะไรเรียบร้อยนะครับ ลำโพงก็เอาใส่เข้าไปข้างในนวมแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการติดตั้งครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อแล้วก็ลองเปิดเพลงฟังดูดิ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออ นี้มี มันมีฟังก์ชันหนึ่งครับที่ผมชอบมากก็คือ เป็นฟังก์ชันถ้าตัว Cardo packtalkbold เนี่ย หรือว่า packtalkback นะครับ มันมีการสั่นสะเทือนเสียงมันจะดังขึ้นนะครับ มันจะบูสต์เสียงดังขึ้นอีกนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ นะครับมันจะดังขึ้นเลยนะครับ เสียงมันจะดังขึ้นเลยนะครับดู ถ้าถ้าไม่ไม่สั่น ถ้าไม่สั่นนี่เสียงจะเบาลงนะครับ แต่พอสั่นนะครับ เสียงจะดังขึ้นนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนอยากเล่นตัวบลูทูธของ Cardo packtalkbold นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปของปีนั้นเลยนะครับ ก็ได้ลำโพง JBL สี่สิบมิลลิเมตรมาด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ